สามีลงไปแช่ก่อนแล้วนะคะวส,สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาพบกับบุรดาอิในไซปัสนะคะเช้านี้กันเราอยู่ที่นี่ค่ะสาว่ายน้ำค่ะสวิภูค่ะวิวโรงแรมสวยมากเนี่ยค่ะเราอยู่ที่ชมจันนะคะชนจันโรงแรมเหมาะสำหรับคนที่แบบชอบพักผ่อนจริงๆค่ะบรรยากาศแบบเหมาะสำหรับครอบครัวเนาะมาพักผ่อนกันจริงๆค่ะเงียบมาก ชอบค่ะวิวสวยค่ะชอบมากเลยค่ะแนะนำเลยนะคะที่นี่ค่ะเหมาะแก่การคักถ่อนอยากมากเลยค่ะตอนนี้กำลังเดินมาเอาผ้าเช็ดตัวเตรียมลงสระกันค่ะตอนนี้สามีลงไปแล้วค่ะ สวยมากคะ่ะเดี๋ยวขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะคะ はい <laughs> ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราคะ่ะบ๊ายบาย Feels like love.